มีครับ karma เนาะ ปฏิตัมปกกรรมปฏิมกรรม karma ถ้าผมตีพี่
กรรม
ยังไงก็มันจะกลับมา
อ๋อเวรกรรมเหรอ
เวรกรรม เวรกรรมเอาเวรกรรม คำหยาบไม่ใช่หรอครับ
ไม่อยากไม่อยาก
เหมือนนิสัยคนไทยอะครับชอบแกล้งเพื่อนโดยที่แบบสนิทกับเพื่อนคนใหม่ใช่ไหมครับคือมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยากสอนภาษาไทยให้ผมสวัสดีครับพูดยังไงเขาบอกว่าพ่อมึงตายคือสวัสดีครับสำหรับคนไทยอะไรเงี้ยผมก็เชื่อแบบ100%เวลาผมเจออาจารย์ที่โรงเรียนก็แบบมึงตายครับอะไรเงี้ยสิ่งที่ทำให้ผมให้กำลังใจก็คือ เป็นรักแรกผมอะครับตอนนั้นผมยังคบกับเขาอยู่ ตั้งแต่ผมไม่มีเงินไม่สำเร็จไม่ดัง แบบอะไรแบบตั้งแต่จนมากอะครับพอมีทุกอย่างแล้วครับตอนเนี้ยแต่เขาไม่อยู่ละ สวัสดีครับพี่ฮงนะครับวันนี้พี่ฮงออก feed นะครับผมสวัสดีครับ <laughs> ผมย้ายมาที่ไทยเมื่อผมม.1 นะครับผม ก่อนที่ย้ายมาที่ไทยผมอยู่ที่จีนประมาณ1ปีเพราะว่าบริษัทคุณพ่อทำที่เกาหลีอะครับคือมันไม่ค่อยดีอะครับก็เลยแบบมีหนี้เยอะมาก แต่แล้วก็พ่อหางานไม่เจอที่เกาหลีแต่โชคดีที่ชลบุรีอะครับ เรียกคุณพ่อมาทำงานด้วยกันก็เลยได้โอกาสใหม่ ของคุณพ่อด้วยเนาะแล้วก็คุณแม่ด้วยซึ่ง ทางครอบครัวผมย้ายมาที่ประเทศไทยเมื่อ20ปีที่แล้ว ครับผมก็ ช่วงแรกปีแรกที่ผมย้ายมาที่ไทยคือทุกสิ่งทุกอย่างคือช็อก แล้วก็เขาเรียกว่า culture shock เนาะ culture shock มีแบบมีหลายแบบหลายเรื่องนิสัยคนไทยอะครับชอบแกล้งเพื่อนโดยที่แบบสนิทกับเพื่อนคนใหม่ใช่ไหมครับคือมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยากสอนภาษาไทยให้ผมสวัสดีครับพูดยังไงเขาบอกว่าพ่อมึงตายคือสวัสดีครับสำหรับคนไทยอะไรเงี้ยผมก็เชื่อแบบ100%เพราะว่าไม่รู้เรื่องไม่เคยเรียนภาษาไทยมาก่อนใช่ไหมครับ ก็เลยแบบผมก็เชื่อเขา เวลาผมเจออาจารย์ที่โรงเรียนก็แบบ มึงตายครับอะไรเงี้ย ก็ <laughs> นี่ทอมมีปัญหาแน่นอนเลย พอมีอายุแล้วแบบพอโตขึ้นแล้วก็เข้ามหาแล้วรู้สึกว่า มันไม่สนุกอะครับเรียน ก็ ซื้อบัตรตั๋วเครื่องบิน ไปเกาหลีวันนั้น แล้วก็โดยที่แบบไม่บอกพ่อแม่ <laughs> แล้วก็หนีไปที่ปูซานเกาหลีอะครับผม ตอนนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้น ของผม ครับผมก็หลังจากนั้นผมได้เรียนชีวิต แล้วก็แบบคนทั่วไปเขาทำงานอะไรอะไรอะไรเงี้ยแบบประสบการณ์เนาะประสบการณ์ประมาณ6-7 ปีครับ แต่ ไม่เคยได้เงินสักที ในผ่าน7ปีอะครับ แล้วก็แบบ อยากจะท้อแล้วก็อยากจะแบบ ไม่อยากทำอีกแล้ว เพราะว่าอะไรทำยังไงก็ไม่ดังทำยังไงก็ไม่มีเงิน คุณพ่อคุณแม่ก็แบบห่วงผมตลอด ก็เลยแบบผม อาจจะ ทางนี้อาจจะไม่เหมาะกับผมนะอะไรเงี้ย แต่ว่าผมไม่ยอมแพ้ครับ ผมไม่ยอมแพ้ มันจะแล้วก็ปีที่โควิดอะครับ 2019 ตอนนั้นผมเข้าร่วม รายการ Show Me the Money Season 2 ที่ไทยอะครับ ผมคิดในใจว่า อันนี้เป็นอาจจะโอกาส สุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็กลับเกาหลีหรือ ทำงานของคุณพ่อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลังจากโควิดมารายการก็บอกว่าหยุด 2 เดือน ก็แบบโหอะไรก็ไม่ได้ว่ะเอออะไรก็แบบ เออเหมือน ทั้งโลกพยายามจะแบบ ลบผมออกจากโลกเนี้ย แต่คุณพ่อผมบอกว่า ลองแบบ ใน2 เดือนนี้ลองแบบลดน้ำหนักหรือว่าออกกำลังกายบ้างไหม แบบมันอาจจะดีกว่าไม่ต้องไม่ทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วแบบผม ได้พอ แล้วผมออกกำลังกายแล้วก็แบบ จาก ประมาณ 90 โลอะครับตอนนั้นอ้วนมาก กินราเมนแบบทุกวันทุก <laughs> ครับก็หลังจากออกกำลังกายประมาณ2 เดือนลดประมาณ20โลครับ แล้วผม ดีใจมากเนาะดีใจที่แบบ โอ้สำเร็จแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบผมถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ที่ Facebook แต่อยู่ดีๆก็แบบหลังจากโพสต์รูปแล้วจากรูปนั้นนะ request แบบ friend request วันละแบบ 500 คนอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็เต็มประมาณ 5,000 คน แล้วผม จู่ๆก็แบบ อยากเปิดไลฟ์สดที่ Facebook ก็แบบแค่ไม่ใช่อยากทำนะครับ แค่อยากรู้ว่าถ้าเปิดแล้ว จะคนดูแบบกี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็แบบอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของไลฟ์สดของพี่ฮง 6-7 ปีที่ สิ่งที่ทำให้ผมให้กำลังใจก็คือ เป็นรักแรกผมอะครับ ตอนนั้นผมยังคบกับเขาอยู่ ตั้งแต่ผมไม่มีเงินไม่สำเร็จไม่ดัง แบบอะไรแบบตั้งแต่จนมากอะครับ เขา ทำให้ผม ไม่ท้อ เขาให้กำลังใจความฝันผมตลอด เขาทำให้ผม เปลี่ยน ชีวิตผมเปลี่ยน แต่ ที่เศร้าก็คือ พอมีชื่อเสียงแล้ว แล้วก็ มีใบขับขี่แล้ว <laughs> มีรถยนต์แล้ว แล้วก็มีเงินที่ซื้อตรงกระสือให้หนังเขามีแล้ว แล้วก็ พอมีทุกอย่างแล้วครับตอนเนี้ย แต่เขาไม่อยู่ละ เขาผมเลิกกันครับผม เพราะว่าเหมือน ได้ทุกอย่างแล้วแต่ว่า เขาไม่อยู่เนาะเขาไม่อยู่ชีวิตผมแล้วเนาะก็เลยแบบรู้สึกยังไม่สำเร็จนะครับ แต่กว่าจะมาวันนี้ถ้าไม่มีเขาผมอาจจะ ไม่ได้สัมภาษณ์ ในวันนี้ครับผมแน่นอน ผมว่าผมทำผิดเขาบอกว่า อยากแต่งงาน ตอนเนี้ยพอแล้ว ทำธุรกิจไหมแล้วก็แบบ อยากมีลูกเขาอยากมีลูกแล้วก็อยากแต่งงาน อยากแบบอยากครอบครัวส่วนตัวของเราเนาะแต่ว่าผมบอกว่าไม่ได้ หยุดไม่ได้แล้วอะรอได้ไหมแบบ ต้องเก็บตังค์ก่อน <laughs> อะไรเงี้ยแต่เขารอไม่ได้แหละเขาไปแล้วครับ ถ้าย้อนกลับไปแล้วผมแค่อยากจะบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณครับ ก็ช่วงนี้ หลังจากผมครบ 77 จังหวัดที่ถ่ายอะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีไอเดียที่จะทำ YouTube ต่อก็เลยแบบผมหยุดสักพัก แต่ว่าทำ TikTok แบบทุกวันนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้พยายามจะทำเพลง เพราะว่าทำเพลงเป็น สิ่งที่ ผมรักมากที่สุด ครับผมก็เลยแบบพยายามจะทำเพลงอยู่ครับ แต่ว่าตอนที่ผมไป 77 จังหวัดใช่ไหมครับ มีบางคนที่ชอบพูดถึงว่าคนนี้ไม่จริงใจกับเมืองไทยแน่นอน แล้วก็ไปเที่ยวจังหวัดนี้แล้วแบบทำไมไม่กินอันนี้ ไม่ไปที่นี่ ที่จังหวัด ที่นี่แบบมีสถานที่เที่ยวเยอะกว่านั้นทำไมไม่ไปที่นู่นตอนนั้นผมรู้สึกเศร้ามากๆครับผมเพราะว่า คืออยากจะบอกว่างั้น คุณลองทำไหมลองทำไหมคือเที่ยว 77 จังหวัดถ้าทำไม่ได้หรอกถ้าไม่รักเมืองไทยอ่ะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มภารกิจนี้คือ อยากจะรักเมืองไทยมากกว่า เพราะว่าก่อนที่จะทำภารกิจนี้อะครับ ผมเป็นคนที่ ชอบพูดว่ารักเมืองไทยนะครับ รักเมืองไทยนะครับ แต่ว่ารู้สึกผิดว่าแบบรู้จริงไหม รู้เมืองไทยแบบจริงไหมอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เป็นคนที่ถ้ารู้สึก guilty แล้วแบบนอนไม่หลับอะนอนไม่ได้อะครับ ใช่ไม่สบายใจ ก็แบบเริ่มทำเที่ยว77จังหวัด <laughs> แต่ว่าก็รู้สึกเศร้าครับตอนที่ถ้าแบบมีคนด่าแล้วก็เปรียบเทียบ หรือมีคนแบบ ฮงไม่จริงจังเลย ไม่สนุกเลย ถ้าใช้คำว่าไม่สนุกเลย อันเนี้ยโอเค เพราะว่า อาจจะไม่สนุกก็ได้ บางคนอาจจะไม่สนุกก็ได้ แต่แค่ โมโหว่า คนที่บอกว่าแบบไม่ เขาไม่ใช่ตัวจริง เขาไม่ใช่แบบเขาน่าจะแบบ ทำเพื่อเงิน ทำเพื่อแบบอยากได้กระแส ซึ่งผมไม่เคย แล้วก็ ช่องโอปป้าฮงจิ้มแล้วตอนนี้ ไม่ค่อยได้กระแสนะครับ <laughs> ยกเว้นไอ EP ที่มีดราม่าครับผม ก็เลยแบบ แล้วก็ ช่องผม minus ตลอดนะ คือผมไม่ค่อยได้เงินนะ ไม่ค่อยได้เงิน ได้เงินบ้าง แต่ว่าต้องจ่ายค่า edit ค่าขึ้น ใช่ใช่ใช่ครับผม ก็เลยแบบผมทำต่อเพราะว่าผมรักเมืองไทย แค่นั้นครับ แต่ตอนนี้ดีแล้วครับผม ตอนนี้ดีแล้ว เพราะว่า ยังไงก็ทั้ง positive กับ negative ทำให้ผมโตขึ้น แล้วก็ทำให้ผมแบบลองดูนะ เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไป มึงขำแน่ๆอะไรเงี้ยอยากดังไหม อยากมีเงินไหม น่าจะอันนี้แล้วแต่ทีมงานผมนะครับ ผมว่าผมเชื่อทีมงานผมเขา ทีมงานผมฉลาดทุกคน ฉลาดกับผม ก็เลยผมเชื่อว่า ผมจะรวยรวยอยู่แล้ว รวยอยู่แล้ว แล้วก็ <laughs> ดังอยู่แล้ว ผมไม่ห่วงสิ่งนั้นครับผม ผมแค่ เมื่อก่อนมีเป้าหมายว่าแบบอยากมี10ล้าน100ล้านพันล้าน แต่ว่าหลังจากเที่ยว77จังหวัดมาแล้วแบบรู้สึกว่า เงินมันไม่ใช่ความสุขอะครับ ไม่ค่อยแต่รักเงินนะรักเงินมากๆ เพราะว่าเงินเป็นสิ่งที่แก้ได้ทั้งหมด แต่ว่า แค่ ถ้าแฟนคลับผมสบายดี มีความสุข แข็งแรง โชคดี ผมว่าแค่นั้นก็พอครับ มีครับ karma เนาะ ปฏิตัมปกกรรมปฏิมกรรม karma ถ้าผมดีพี่ ยังไงก็มันจะกลับมา
อ๋อเวรกรรมเหรอ
เวรกรรม เวรกรรมเอาเวรกรรม คำหยาบไม่ใช่หรอครับ
ไม่หยาบไม่หยาบ
อ๋อ
เวรกรรมไม่หยาบ
ผมไม่มีศาสนานะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเชื่อมากที่สุดในชีวิตผมคือมันจะมีเวรกรรม มีแน่นอน อันนี้มีแน่นอน ผมก็โดนหลายรอบ <laughs> แล้วก็มันจะกลับมาหลายรอบแล้ว แล้วก็ ทุกที่ผม ไปต่างจังหวัดอะครับ เหมือน มีอะไรปกป้องผมตลอดอะ มีอะไรแบบปกป้องผม อันนี้ผมพูดไม่ถูกแต่ว่ามีอะไรแบบปกป้องผมตลอด แล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะมีเวรกรรม ถ้าเห็นสิ่งที่อะไรค่อยไม่ดีใช่ไหมครับ ผมแค่ แบบให้ ปล่อย ให้ผ่านไป แล้วก็ถ้าสิ่งที่ของดี ก็ยังไงก็ผมต้องให้คืนเขา น่าจะ โดดเดี่ยว ครับ โดดเดี่ยวครับผม เพราะว่า มันอยู่ในนี้ตลอดครับผม อยู่ในนี้ตลอด แล้วก็ ถ้าผม condition ไม่ค่อยดี แบบ อารมณ์ไม่ดีใช่ไหมครับ มันขึ้นมา มันแอบอยู่อะครับ เหมือนแมลงสาบ แอบอยู่ตลอด แต่ว่าถ้ามันขึ้นออกมาใช่ไหมครับ มันทำให้ผมขี้เกียจ ไม่อยากทำงาน แล้วก็อยากตาย แล้วก็มัน devil จริงๆครับผม แต่ว่า โชคดีมากที่คนรอบๆผมอะครับ เขา ดูแลผมอย่างดี ก็เลยช่วงนี้ไม่มีแมลงสาบครับ ช่วงนี้พยายามจะขายหล่อบ้างนะครับทุกคน แต่ว่า คนลุกอะทุกคน แต่ผมจะพยายามนะครับ จะได้พี่เฟิร์นบอกว่าลูกค้าจะมาติดต่อเนาะ ขายหล่อบ้าง ผมจะพยายามนะครับ อยากจะบอกว่าขอบคุณที่ติดตามตลอดนะครับผม ช่วงนี้ถ่ายซีรีส์บ้าง แล้วก็ถ่ายหนังบ้าง แล้วก็หนังที่ผมถ่ายมาน่าจะออก กลางปีนี้หรือในปีนี้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามหน่อยนะครับทุกคน แล้วก็สามารถ ติดตามช่องผม ได้เลยนะครับ ครับผม